อย่าลืมสแกน QR Code เข้ากลุ่มไลน์เพื่อรับข้อมูลข่าวสารเทคนิคพิเศษต่างๆด้วยนะครับ
กระสือกลางวันมันเป็นหญิง มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา
สวัสดีชาว MapleStory R Evolution ท่านนะฮะ เคออส20 นะฮะเลเวลควรอย่างน้อย 154 ขึ้นไปนะฮะ ถ้าต่ำกว่านี้จะตียากนะครับ และพลังโจมตีนะฮะควรจะ 2,305,000 ขึ้นไปนะฮะ ซึ่งบอสตัวนี้จะตีไม่แรงนะฮะ เราจะต้องเน้น damage เป็นหลักนะครับ ส่วน buff นะฮะก็เป็น Regenerate นะฮะ ค่า Crit Damage แล้วก็ Attack Power นะฮะ ส่วน buff สุดท้าย Attack Power นะฮะ จะเลือกเป็นเมื่อเลือดเหลือน้อยแล้ว Attack Power เพิ่ม 50% ก็ได้นะ 3 ตัวแรกนะฮะ จะค่อนข้างตียากกว่าบอสใหญ่นะฮะ เพราะ damage ค่อนข้างจะแรงกว่าบอสใหญ่เยอะเลยฮะ ก็พยายามตีแล้วเดินถอยนะฮะสำหรับ 3 ตัวแรกนะฮะ เมื่อเราถึงบอสใหญ่นะฮะ ก็จะไม่ต้องอะไรมากมายนะ ตัวนี้สามารถยืนบวกไปได้เลยนะฮะ เพราะว่ามันตีไม่แรงนะครับ ส่วนไฟเผาไหม้นะฮะ ก็ไม่ได้แรงอย่างที่เห็นนะฮะ สามารถยืนปะทะแล้วก็กดเลือดได้เลยนะฮะ สำหรับใครที่กด buff เลือดมากกว่า 70% เพิ่ม Attack Power นะ ก็ควรจะคอยปั๊มเลือดไว้ให้มากกว่า 70% นะฮะ แล้วถ้าเกิดใครมีขอนไม้นะฮะ ที่ป้องกันการเผาไหม้และพิษนะครับ ควรจะใส่มาฮะ จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเลี่ยงการติด Burning ได้นะครับ ก็ยืนปะทะไปเลยนะฮะสำหรับบอสตัวนี้นะฮะ ตีไม่แรงนะครับ คอยปั๊มเลือดอย่างเดียวนะฮะ พยายามปั๊มเลือดให้เหลือ 70% ขึ้นไปนะครับ จะได้ damage เพิ่ม Attack Power นะฮะ 8% นะฮะ ตามที่เราเลือกมานะครับ ค่อนข้างจะง่ายกว่า Chaos 19 เยอะเลยนะ Chaos 19 ผมยังมองว่ายากกว่านี้นะฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะตีแรงนะครับ แต่ตัวนี้ค่อนข้างจะตีเบาแล้วก็บางนะฮะ ทำให้เราตีง่ายขึ้นนะ สำหรับสัตว์เลี้ยงนะฮะ ก็เรามาดูกันนะว่าใช้ตัวอะไรบ้างนะฮะ ก็หลักๆก็ตัว stun นะฮะ ตัว regen ค่า rage นะครับ ส่วนตัวเสริมที่ควรจะเอาเข้าไปก็คือตัวขอนไม้นะฮะ สามารถเอาเข้าไปเพื่อป้องกันการ burning ของบอสได้นะฮะ ถ้าป้องกันการเผาไหม้ของบอสได้นะครับ เราก็แทบจะไม่โดน damage จากบอสตัวนี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยสวัสดีครับ